สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจภัทรพารวยเนาะค่ะช่องเบ้าเส Channel เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะเนาะเฮาก็มาแสดงความ ดีใจเนาะค่ะยินดีกับผู้ที่ถูกเนาะค่ะเนาะหลังจากฉลากกินแบ่งได้ประกาศไปแล้วเจภัทรก็ มาแสดงความยินดีเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่ถูกกับแสดงความเสียใจกับคนบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ กะ ให้พ่อแม่พี่น้องตามต่อเนาะค่ะเนาะเฮามาตามต่อ มาเบิ่งกันเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเพื่อเจภัทรจะได้ไปตามต่อเนาะค่ะท่านผู้ชม สำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ มาที่ว่าเจเจภัทรถูกเนาะค่ะเนาะ เจภัทรถูกศูนย์ศูนย์เก้าเด้อค่ะ ถูกเลขลาง ถูกศูนย์เก้านี่ มาจากสูตรคำนวณเนาะค่ะสูตรคำนวณที่ว่าแต่ว่าเจภัทรบ่ได้ลงมันเป็นมันก็เขาแน่บ่เขาแน่จังซี่เลยบ่ลงแล้วก็ ที่เน้นๆก็คือปูเจ็ดสองเนาะค่ะเจภัทรก็ได้ถึงน้ำปูเจ็ดสอง เพราะว่าที่เลขปูนี่ ที่ว่าเจภัทรว่าชนศูนย์เนาะค่ะเนาะ ชนศูนย์ที่ว่าเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สูตรสองสามเจ็ดแล้วก็สูตรที่สามศูนย์กับหนึ่งที่นี่มันมันจะเป็นเลขหกตัวเด้อค่ะที่เจภัทรถูกนี่เจภัทรจับจุดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นเลขหกตัว แล้วบัดนี้ เข้าสลับกันนะคะศูนย์หนึ่งนี่หนึ่งศูนย์คือออกไปแล้วมันก็เหลืออยู่สี่ศูนย์สามศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าเนาะค่ะ เจภัทรก็เลยจับจับจุดเนาะค่ะเนาะจับจุดเราก็เลยได้รางเนาะค่ะเจภัทรได้ตารางบนบ่ได้เด้อค่ะงวดนี้ งวดนี้บนบ่ได้ได้ตาราง ถือตารางเนาะค่ะถือศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะกับกับจากสูตรคำนวณของปูเจ็ดสองเนาะค่ะเนาะเจภัทรก็ได้จับจุดจับทางเพิ่นถือเนาะค่ะงวดที่แล้วชนแปดงวดมันก็มาที่ห้าแปดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันชนศูนย์เนาะค่ะเนาะมันมาศูนย์เก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับสูตรปูเจ็ดสองเด้อค่ะก็ถือว่า เขาคือเก่าเนาะค่ะเลขปูแต่ว่าปูจับปูจับจับจับชุดให้บ่เขา เลขบนปูจับศูนย์สามเก่าเนาะค่ะ เลขเลขล่างก็เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์แต่ว่าปูก็เน้นศูนย์อยู่แต่ว่าก็จับปูบ่เขาแต่ว่าเลขปูคันเฮาจับเอาที่เจภัทรว่าเจภัทรจับเอาเนาะค่ะเนาะ มันนี่ก็ มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเจภัทรถือนำสูตรเลขดวงดาวเจภัทรงวดนี้บ่เขาเลยเด้อค่ะ หลุดไปเลยก็คือจังอยู่ในคลิปที่เจภัทรบางงวดนี้เจภัทรบ่มั่นใจเนาะค่ะเนาะมันก็เสียเซลไปตอนที่อัดหน่อยนึงก็คือเบาแล้วค่ะ ก็บ่ค่อยมั่นใจปานใด ก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ วิ่งเจ็ดล่องแปดรูดเจ็ดนี่บ่เข้าเด้อค่ะสูตรเจดวงดาวเจภัทรงวดนี้บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ บ่เข้าเด้อค่ะแต่สำหรับ เลข เซียนปักคนชัยเนาะค่ะเนาะเซียนปักคนชัยนี่ครั้งแรกที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ เซียนปักคนชัย เลขวิ่งเพิ่นเข้าเบิดอีกแล้วเนาะค่ะสามตัว เพิ่นพลาดไปงวดที่แล้วงวดเดียวเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็กลับมาเข้าสามตัวคือเก่าเด้อค่ะสำหรับเลขเซียนปักคนชัยเนาะค่ะเนาะวิ่งศูนย์ หกกับสองเนาะค่ะเนาะเน้นศูนย์กับหก มันก็เข้าเด้อค่ะเข้าทั้งสามตัวแต่ว่ามันก็บ่ได้บ่ได้มานํกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับเพิ่นจับคู่ให้ ตอนแรกเพิ่นจับคู่ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สองสี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นมาตัดสองสี่ออกไปเด้อค่ะสำหรับเลขเซียนปักคนชัยเนาะค่ะเลขวิ่งเขาทั้งสามตัวเด้อค่ะเด้อศูนย์หกสองเนาะค่ะเนาะ ศูนย์หกสองนี่เขาทั้งสามตอนแรกคลิปแรกเลยเซียนปักคนชัยเพิ่นให้สองสี่เลยค่ะบัดนี้เพิ่นตัด แล้วก็ เลขวิ่งหาล้านนี่เพิ่นให้สามกับเก้าเนาะค่ะเขาที่เลขเก้าเนาะค่ะก็ถือว่าเขาอยู่เนาะค่ะเลขสองตัวเขาเลยวิ่งสองตัวเขาตัวหนึ่งก็ถือว่าเขาอยู่เนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่งหาล้านเนาะค่ะเนาะเขาก็จะมาตามต่อนี่ปูเจ็ดสอง เซียนปากคนใช่แล้วก็เลขวิ่งหาล้านเนาะค่ะแต่สูตรดวงดาวเจพัดงวดนี้หลุดเด้อค่ะเด้อ แล้วสายทหารเนาะค่ะวิ่งสายทหารมีหนึ่งมีสองมีเจ็ดเนาะค่ะแต่ตอนในไทยมันก็มีศูนย์มานำเลยค่ะแต่ว่าเจพัดกับบ่ได้อัพมาลงมันมาหลายโตหลายนั่นโพดเจพัดก็เลยบ่ได้อัพลงเนาะค่ะแต่ว่าที่เจพัดนำเสนอนี่ก็เขาที่เลขสองเนาะค่ะท่านผู้ชม ครั้งที่สองมาสองนี่เขาที่เลขสองเนาะค่ะวิ่งสายทหาร แต่ว่าวิ่งเงินวิ่งหาล้านนี่เขาเลขเก้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่เขาคักๆเด้อค่ะท่านผู้ชม เซียนปะคนใช่เลขวิ่งเพิ่นเขาเบิดแต่ว่าเพิ่นตัดตอนท้ายเพิ่นจับคู่เพิ่นตัดออกสองสี่ที่เขาคักๆเน้นตรงๆเลยปูวัดป่าอุดรเนาะค่ะเนาะ ปูวัดป่าอุดรนี่ที่เจพัดได้ลงไปในคลิปเนาะค่ะปูวัดป่าอุดร เจพัดจะมีมีสองสองสามสามสำนักเนาะค่ะลงน้ำกันมือนั้น มีปูวัดป่าอุดร มีมีหลายสำนักนะคะลงในคลิปเดียวกันแต่ว่าปูวัดป่านี่เพิ่นเขาเด้อค่ะรางวัลที่หนึ่งเพิ่นนี่ หกสี่สองสามหกหนึ่งสาม หกเจ็ดสามเก้าหนึ่งห้าห้าเก้าเนาะค่ะแล้วก็บนนี่ห้าห้าเก้าหกหนึ่งสี่สองหกเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะค่ะ นี่ปูวัดป่าอุดรเนาะค่ะท่านผู้ชม เขาก็จะมาตามต่อปูเนาะค่ะเนาะหกสี่สองเด้อค่ะหกสี่สองที่เพิ่นให้ไว้เนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเขาเนาะค่ะ ถัดมา เบิ่งมาสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะมีสำนักใดเขาแน่แต่ส่วนหลายแล้วเลขเลขนี่เลขออกเลขบ่ดังนี่ค่ะแต่ว่าก็พากันไปซื้อแต่ตัวดังๆนั่นนะเนาะค่ะเนาะ ศูนย์เก่ายังสี่กันหลายหลายลอตเตอรี่เจพัดว่า เจพัดก็ดึงมาเหมือดอยู่เลยแต่ว่าเจพัดก็บ่ได้เอา เจพัดก็บ่ได้ถือลอตเตอรี่เด้อค่ะงวดนี้ถือแตะเลขทาย ถือแต่ไต่น้ำ ถือน้ำหลานสาวเนาะค่ะเนาะ ถืออยู่น้ำหลานสาวเจพัด ฝากเขาซื้อค่ะ ศูนย์เก้า เน้นเน้นเลยเจภัทรเน้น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 แบบศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปดจังสี่เจภัทรซื้อแตะเลขติดศูนย์เลยค่ะวันนี้ บ่ซื้อแต่ศูนย์หนึ่ง ซื้อศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่นี่ก็ซื้อหน่อยหนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม นักที่ศูนย์สองกับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์แปดกับศูนย์สี่นี่หน่อยหน่อยหนึงนะคะ ก็สิซื้อนักก็เว้ากันกับไอ้คนบ้านเดียวกันนี่เนาะค่ะว่าเขาหลูดศูนย์โหลด ก็เว้ากันอยู่เด้ค่ะว่าหลูดศูนย์ก็ได้หลูดเนาะค่ะเนาะก็ได้อยู่ได้ศูนย์เก่างวดงวดนี้ก็จะมาตามต่อเนาะค่ะเจภัทรก็จะแต่ว่า สูตรดวงดาวงวดนี้เจภัทรจะมั่นใจเด้อค่ะงวดที่มานี่เจภัทรมั่นใจงวดที่แล้วเจภัทรก็ว่าเจภัทรบ่มั่นใจ เจภัทรบ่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 มั่นใจในในในตัวเลขที่ว่า งวดที่แล้วนี่เจภัทรก็เว้าเด้อค่ะทั้งอัดทั้งเว้าว่างวดนี้เจภัทรบ่มั่นใจปานใดเด้อว่าซั่น มันก็มีมีอีหยังจักอย่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดนี้เจภัทรมั่นใจเด้อค่ะงวดนี้เพราะว่าเจภัทรได้ได้เฮ็ดไว้แล้วเด้อค่ะเจภัทรได้เฮ็ดไว้แล้ว แล้วเจภัทรจะมามามาลงอีกคลิปนึงเนาะค่ะจะมาเว้าให้ฟังว่า มาเบิ่งว่า สูตรดวงดาวเจภัทรนี่มีตัวใดแน่เนาะค่ะคลิปนี้เฮาก็มาตามเบิ่งว่า ผู้ใดถือแน่ผู้ใดสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะแต่ละว่าส่วนหลายๆนี่จะบ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เน้นศูนย์กันหมดแต่ว่าเพิ่นก็จะเน้นที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนี่เนาะค่ะเนาะซึ่งเจภัทรก็เน้นศูนย์เจ็ดคือกันเจภัทรก็บ่เข้าคือกันเด้อค่ะแต่ว่างวดงวดที่มานี่เจภัทรมั่นใจเด้อค่ะ แต่ว่างวดบางหันเจภัทรก็ว่าเจภัทรบ่มั่นใจวันนี้เฮาก็จะมาตามต่อเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เจภัทรกับบ้านได้ให้แนวทางเนาะค่ะเฮามาเบิ่งว่าสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้เดี๋ยวคลิปคลิป เจภัทรจะมานำเสนอใน เลขดวงดาวของเจภัทรเด้อค่ะ ในคลิปต่อไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยเด้อค่ะในในสูตรคิดสิสูตรคำนวณที่ว่ามันมันก็ผิดพลาดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดหน้านี่คิดว่าบ่พลาดดอกค่ะ งวดหน้านี่บ่พลาดเจภัทรจะลงให้มื้อนี้เลยเนาะค่ะหลังจากอัดคลิปนี้แล้วเจภัทรก็จะ ลงเลยเพราะว่าเจภัทรได้คิดไว้แล้ว เจภัทรได้ได้ได้คิดได้คำนวณไว้แล้วเนาะค่ะเนาะเลขบ่ เจภัทรถ้าบ่มั่นใจก็คือจังเมื่อกี้แหละ หลายตัว คือมักมักแบบนึงแต่ว่าไปแบบนึงจังซี่เนาะค่ะเนาะแต่นี่คือบ่หลายตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่หลายตัวที่เจภัทรเฮ็ดไว้ มีเลขบ่หลายตัว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ